เปิดใจเบนซ์ เรซซิ่ง เปิดฟ้าหลังฝน ขอเคลียร์ชัดทุกประเด็นสงสัย ชีวิตแพทลูกชายจะเป็นอย่างไรต่อไป แฟนๆ แห่มอบกำลังใจให้ล้นหลาม ถูกพูดถึงหนักมากทีเดียวสำหรับเรื่องราวของเบนซ์ เรซซิ่ง อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช อดีตสามีของดาราสาวแพท ณปภา ตันตระกูล โดยหลังจากพ้นโทษพ้นมลทิน เจ้าตัวออกมาเปิดใจกลางรายการทัวร์มาลง ช่องโมโน 29 ถึงเรื่องราวที่อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ นับจากวันนี้ก็ออกมาได้ 2 อาทิตย์แล้วครับ เริ่มปรับตัวดีขึ้นในทุกๆวัน กินได้เยอะขึ้น แต่การนอนยังนอนไม่ค่อยหลับ ยังมีพายุแห่งความคิดอยู่ในหัวตลอด คิดอยากทำโน่นทำนี่ จนลืมง่วง เพราะตอนอยู่ข้างใน สิ่งที่ทรมานที่สุดคือการไม่ได้ทำใจยอมรับได้ จุดนี้คือจุดที่เราลำบากที่สุดในชีวิต ซึ่งเราก็ต้องยอมรับปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ เพราะเราจะมีเวลาอย่างไม่จำกัดที่จะอยู่กับตัวเอง มีความคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ถูกพลัดพรากจากทุกสิ่งอันเป็นที่รัก อิสรภาพจะหายไปหมดเลยครับ จุดที่ดาวมากๆ เคยคิดฆ่าตัวตาย แต่พอคิดถึงลูกก็ไม่ได้ทำ ออกมาก็คิดจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่สัก1 พรรษาครับ แล้วจะมุ่งเรียนต่อให้จบ ส่วนความสัมพันธ์กับแพท ตอนอยู่ข้างในผมจะไม่ได้ให้เขาเห็นผมในสภาพนั้นเลย เพราะก่อนจะเกิดเรื่องศาลตัดสินคดี เราประสบอุบัติเหตุจนเข้าโรงพยาบาล ลูกเขาก็เลยคิดว่าเราอยู่โรงพยาบาลมาตลอดครับ แต่ไม่ได้เจอกันเกือบ3 ปี เด็กเขาก็จำเราได้ แต่จะเขินเกรงๆกันบ้าง แต่ก็ใช้เวลาปรับตัวเข้าหาละลายพฤติกรรมกันได้ครับ ส่วนพีแฟนแพท โดยส่วนตัวยังไม่ได้เจอน้องพี เหมือนกันแต่ได้เห็นตามสื่อ ผมมองว่าก็น่ารักนะ เขามีอะไรที่คล้ายกัน จากที่ดูในไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นใคร ถ้าสามารถทำให้แพทมีความสุขได้เพื่อทดแทน วันที่ผมไม่ได้มีโอกาส แล้วเขามาเติมเต็มในจุดนี้ ผมยินดีมากที่ได้เห็นคนที่ผมรักมีความสุข ส่วนหัวใจผมก็ไม่ได้ปิดกั้นครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วครับ ทุกทิศทางเลย แต่ยังไม่อยากโฟกัสเป็นพิเศษครับ